สวัสดีตอนเย็นๆครับผม ได้เวลาให้หญ้าเด็กๆอีกแล้วครับ ใส่เต็มที่เลยครับ ทีเดียวอิ่มเลย พรุ่งนี้ค่อยตัดใหม่ครับผม เต็มที่เลยเด็กๆ ยังเหลืออีกเยอะหญ้าเรา เต็มที่เลยนะ อัดเต็มที่เลยครับ บรรยากาศน่าจะตกอยู่แล้วครับฝน เมื่อกลางวันก็ตกมาหน่อยหนึ่งแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ